ที่จังหวัดเชียงรายเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา กองร้อยทหารม้าที่สอง หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก กองกำลังผาเมือง ปะทะกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติด ยึดยาบ้าจำนวน สอง ล้านเม็ดในพื้นที่อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย และต่อมาเมื่อเวลา สิบ นาฬิกา พลตรีกิตรากรจันทาผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองกำลังผาเมือง มอบหมายให้พันเอกกิตินาใจ รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก เป็นผู้แทนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบของกลางยาเสพติด พร้อมทั้งชี้แจงให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนบริเวณพื้นที่เกิดเหตุ หลังจากนั้นจึงได้นำของกลางส่งให้สถานีตำรวจภูธรแม่สายเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
โอเค
กองร้อยทหารม้าที่สองหน่วยเฉพาะกิจทัพตากขออนุญาตปฏิบัติการปฏิบัติดังนี้กระสอบละสองแสนเม็ดรวมทั้งสิ้น
ปลายทางคาดว่าจะลงไป
ซอยยี่สิบเอ็ด
ซอยยี่สิบเอ็ด
ลงไป
ข้างล่าง
อันนี้ซอยยี่สิบเอ็ด ไปลงไปสองสองเมตรก่อนหน้านี้ เป็นชื่อพวก เป็นรองผู้ว่าเป็นอะไร จะไปวิ่ง
เออเอาออกมาสองสามก้อนครับ
ธนรักษ์ศรีบุญเรืองศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ northernnews เชียงใหม่ รายงาน